แสงสุดท้ายของวันอาบไหล ตึกระฟ้าของกรุงเทพมหานครสะท้อนเงาบนกระจกเพนท์เฮาส์หรูบนชั้นสูงสุดของอาคาร ริมแม่น้ำเจ้าพระยาธนินวัฒนากุล ไพศาลประธานกรรมการบริหารวัฒนากุลไพศาลกรุ๊ปอาณาจักรอสังหาริมทรัพย์หมื่นล้าน ยืนมองภาพนั้นด้วยแววตาว่างเปล่า ความสำเร็จและทรัพย์สินคารที่รายล้อมไม่เคยเติมเต็มช่องโหว่ในหัวใจของเขาได้เลยตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีที่เมขลา น้องสาวเพียงคนเดียวของเขา หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากบ้านพักตากอากาศริมทะเลหัวหิน ความทรงจำสุดท้ายคือเสียงหัวเราะของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ และจี้ผีเสื้อครึ่งซีก ที่เขาคล้องคอเธอไว้เป็นของขวัญวันเกิดอีกครึ่งซีก เขายังคงเก็บไว้ในตู้เซฟราวกับเป็นเครื่องย้ำเตือนความผิดพลาดและความล้มแรงที่จะตามหาน้อง พบเพลงกล่อมเด็กที่แม่เคยร้องให้เมขลาฟัง ยังคงก้องอยู่ในความจงของเขา เป็นอีกหนึ่งเศษเสี้ยวของอดีตที่เขาเก่าเกี่ยวไว้ พี่จะไม่หยุดตามหา ไม่ว่านานแค่ไหนก็ตาม ธนินพึมพำกับตัวเอง ความมุ่งมั่นนี้เป็นดังเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนชีวิตเขา สร้างอาณาจักรธุรกิจส่วนหนึ่ง ก็เพื่อรวบรวมทรัพยากรและอิทธิพลในการตามหาน้องสาว ในอีกมุมหนึ่งของมหานครที่แตกต่างราวฟ้ากับดิน มลินีจันทร์สว่างหรือเมย์หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีกำลังป้อนข้าวต้มให้ยายที่นอนป่วยอยู่บนเสื่อผืนเก่าในห้องเช่าเล็กๆ ริมคลองเตย ชุมชนแออัดที่ชีวิตผู้คนแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความหวังและความสิ้นหวัง แววตาของเมย์ฉายแววแข็งกร้าวและเด็ดเดี่ยวเกินวัย ชีวิตที่ต้องดิ้นรนต่อสู้สอนให้เธอต้องเข้มแข็ง ยายจ๋ากินอีกหน่อยนะ จะได้มีแรง เมนพูดเสียงอ่อนโยน แต่ในใจกลับคุกรุ่นไปด้วยความแค้นที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่จำความได้ ยายของเธอมักจะเล่าให้ฟังเสมอว่า ตระกูลวัฒนากุลไพศาลคือต้นเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมด ที่พรากความสุขไปจากครอบครัวจันทร์สว่างทำลายธุรกิจเล็กๆของตา และที่เลวร้ายที่สุด คือการหายตัวไปของแม่ ของเธอซึ่งยายอ้างว่าเป็นลูกสาวคนเดียวของตนที่ต้องรากระหืนไป หลังจากถูกตระกูลนั้นทำลายชีวิตจำไว้นะแม่ ไม่ว่านานแค่ไหนก็ตาม ธนินพึมพำกับตัวเอง ความมุ่งมั่นนี้เป็นดังเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนชีวิตเขา สร้างอาณาจักรธุรกิจส่วนหนึ่ง ก็เพื่อรวบรวมทรัพยากรและอิทธิพลในการตามหาน้องสาว ตระกูลวัฒนากุลไพศาลมันเป็นปีศาจมันพรากทุกอย่างไปจากเรา อย่าลืมความแค้นของเรานะหลาน คำพูดของยายยังคงก้องอยู่ในหูของเมย์ทุกครั้งที่มองไปยังตึกสูงเสียดฟ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งของศัตรู พวกแกจะต้องชดใช้ ทุกอย่างที่พรากไปจากครอบครัวฉัน เมย์กำหมัดแน่น ความเกลียดชังนี้คือแรงผลักดันให้เธอต้องทำอะไรสักอย่างวันหนึ่ง เมย์เห็นประกาศรับสมัครงานของมูลนิธิวัฒนากุลไพศาล ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ภาคสนาม โอกาสทอง ในการแทรกซึมเข้าไปใกล้ชิดศัตรูมาถึงแล้ว เธอใช้ความฉลาดและไหวพริบทั้งหมดที่มี จนในที่สุดก็ได้งานนั้นมาครอง โดยมีเป้าหมายแอบแฝงที่หนักอึ้งอยู่ในใจ การทำงานในมูลนิธิทำให้เมยได้เห็นอีกด้านของธนินชายผู้เย็นชาและน่าเกรงขามในสายตาคนภายนอก แต่ในบางครั้งเธอก็สัมผัสได้ถึงความสราที่ซ่อนอยู่ลึกในดวงตาคมกริบคู่นั้น ธนินเองก็เริ่มสังเกตเห็นเมย์หญิงสาวหน้าตาธรรมดา แต่มีแววตามุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ใคร บางครั้ง เขารู้สึกประหลาดใจที่ท่าทางบางอย่างของเธอดูคล้ายเมฆลาน องค์สาวของเขายังน่าประหลาด โดยเฉพาะไฟเม็ดเล็กๆ ที่หางคิ้วข้างซ้าย ตำแหน่งเดียวกับที่เมฆลาเคยมีวิชัย หัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยและคนสนิทของธนิน ชายวัยกลางคนอดีตนายทหารผู้สุขุมรอบคอบ เริ่มสังเกตเห็นความไม่ชอบมาพากลในตัวของเมย ผมว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลครับ ท่านประธาน วิชัยรายงานธนิน หลังจากเฝ้าดูพฤติกรรมของเมยอยู่หลายวัน เมย์กำหมัดแน่นความเกลียดชังนี้คือแรงผลักดันให้เธอต้องทำอะไรสักอย่างวันหนึ่ง เมย์เห็นประกาศรับสมัครงานของมูลนิธิวัฒนากุลไพศาล ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ภาคสนาม โอกาสทองในการแทรกซึมเข้าไปใกล้ชิดศัตรูมาถึงแล้ว เธอใช้ความฉลาดและไหวพริบทั้งหมดที่มีจนในที่สุดก็ได้งานนั้นมาครอง โดยมีเป้าหมายแอบแฝงที่หนักอึ้งอยู่ในใจ การทำงานในมูลนิธิทำให้เมย์ได้เห็นอีกด้านของธนินชายผู้เย็นชา และน่าเกรงขามในสายตาคนภายนอก แต่ในบางครั้งเธอก็สัมผัสได้ถึงความสราที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในดวงตาคมกริบคู่นั้น ธนินเองก็เริ่มสังเกตเห็นเมย์หญิงสาวหน้าตาธรรมดา แต่มีแววตามุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ใคร บางครั้งเขารู้สึกประหลาดใจที่ท่าทางบางอย่างของเธอดูคล้ายเมฆลาน องค์สาวของเขายังน่าประหลาด โดยเฉพาะไฟเม็ดเล็กๆ ที่หางคิ้วข้างซ้าย ตำแหน่งเดียวกับที่เมฆลาเคยมีวิชัย ดูเหมือนเธอจะสนใจเรื่องส่วนตัวของท่านมากเกินไป และบางครั้งก็แอบถ่ายรูปเอกสารบางอย่าง ธนินทนขมวดคิ้ว เขาสั่งให้วิชัยสืบประวัติของเมย์อย่างละเอียด ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้รับเบาะแสใหม่เกี่ยวกับคดีของเมขลา จากอดีตคนรับใช้เก่าแก่ของครอบครัวที่เพิ่งติดต่อมา หลังจากเห็นข่าวการบริจาคครั้งใหญ่ของมูลนิธิ คุณหนูเมขลาชอบร้องเพลงกล่อมเด็กเพลงหนึ่งเจ้าค่ะ เป็นเพลงที่คุณผู้หญิงเคยร้องให้ฟังบ่อยยื่น ป้าแจมคนรับใช้เก่าเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์ แล้วก็มีจี้รูปผีเสื้อที่คุณท่านให้ คุณหนูชอบมากไม่เคยถอดเลย ข้อมูลนี้ทำให้หัวใจของธนินเต้นแรง มันคือเพลงเดียวกับที่เขายังจำได้ และจี้ผีเสื้อที่เขายังเก็บไว้ เมย์เริ่มแผนการของเธออย่างระมัดระวัง เธอปล่อยข่าวลือเล็กน้อย เกี่ยวกับความไม่โปร่งใสของของโครงการช่วยเหลือชุมชนของมูลนิธิหวังจะทำลายชื่อเสียงของธนิน แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ธนินทร์กลับสั่งให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด และเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดต่อสาธารณะทำให้มูลนิธิได้รับคำชมในเรื่องความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ระหว่างที่พยายามหาหลักฐานเพื่อเล่นงานธนิน เมย์ได้กลับไปรื้อค้นของเก่า ของยายที่ห้องเช่า เธอพบสมุดบันทึกเก่าคร่ำคร่าเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ในหีบไม้ใบเก่า เนื้อหาในนั้นเป็นลายมือของแม่ ที่ยายเคยบอกว่าหายตัวไป ข้อความในสมุดบันทึกส่วนใหญ่เป็นการพรรณนาถึงความสุขในวัยเด็ก ความรักที่มีต่อพี่ชายและความฝันเล็กน้อยที่อยากจะเป็นครู ไม่มีส่วนไหนเลยที่กล่าวโทษหรือแสดงความเกลียดชังต่อตระกูลวัฒนากุลไพศาล อย่างที่ยายเคยเล่า และยิ่งไปกว่านั้น ในหน้าสุดท้ายของสมุดมีรูปวาดผีเสื้อตัวเล็กๆ และข้อความสั้นว่า ของขวัญจากพี่ชาย คุณหนูชอบมาก ไม่เคยถอดเลย ข้อมูลนี้ทำให้หัวใจของธนินเต้นแรง มันคือเพลงเดียวกับที่เขายังจำได้ และจี้ผีเสื้อที่เขายังเก็บไว้ เมย์เริ่มแผนการของเธออย่างระมัดระวัง เธอปล่อยข่าวลือเล็กน้อย เกี่ยวกับความไม่โปร่งใสของโครงการช่วยเหลือชุมชนของมูลนิธิหวังจะทำลายชื่อเสียงของธนิน แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ธนินกลับสั่งให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด และเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดต่อสาธารณะทำให้มูลนิธิได้รับคำชมในเรื่องความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ระหว่างที่พยายามหาหลักฐานเพื่อเล่นงานธนินเมน เมย์ได้กลับไปรื้อค้นของเก่าเก่า จะเก็บไว้ตลอดไป ข้างแท่นรูปวาดนั้นมีรอยบุ๋มเหมือนเคยมีอะไรติดอยู่ และแล้วในลิ้นชักเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้หีบนั่นเอง เมย์ก็พบมัน จี้ห้อยคอรูปผีเสือทองคำอีกครึ่งซีก มันเหมือนกับจี้ที่ธนินเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารว่าเป็นของสำคัญที่เชื่อมโยงเข้ากับน้องสาวที่หายไป หัวใจของเมย์กระหน่ำเต้นรัว ความสับสนท่าโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง สิ่งที่ยายเล่ามาตลอดชีวิต หรือว่ามันจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ในขณะเดียวกัน โครงการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่ของวัฒนากุลไพศาลกรุ๊ป เพื่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยากำลังจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อชุมชนริมคลอง ที่เมย์และยายอาศัยอยู่ชาวบ้าน ได้รับแจ้งให้ย้ายออกภายในเวลาที่กำหนด พร้อมกับเงินชดเชยจำนวนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเห็นว่าไม่เป็นธรรม ความโกรธแค้นปะทุขึ้นเมย์ซึ่งมีความรู้และกล้าพูด กลายเป็นแกนนำในการต่อต้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเผชิญหน้ากันโดยตรงระหว่างธนินและเมย์เกิดขึ้นหลายครั้งที่ไซต์งานก่อสร้าง และที่ทำการมูลนิธิครั้งหนึ่ง ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ขณะที่ชาวบ้านกำลังประท้วงอย่างหนัก ธนินลงพื้นที่เพื่อจะเจรจาด้วยตัวเอง เขาเห็นเมย์ยืนอยู่แถวหน้า ตะโกนถ้อยคำประณามบริษัทของเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่ในแววตานั้นธนินกลับเห็นเงาของเมขลาซ่อนทับอยู่ คุณไม่มีหัวใจ ในขณะเดียวกัน โครงการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่ของวัฒนากุลไพศาลกรุ๊ปไพศาลกรุ๊ปเพื่อสร้างคอนโดมิเนียมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยากำลังจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อชุมชนริมคลองที่เมย์และยายอาศัยอยู่ ชาวบ้านได้รับแจ้งให้ย้ายออกภายในเวลาที่กำหนด พร้อมกับเงินชดเชยจำนวนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเห็นว่าไม่เป็นธรรม ความโกรธแค้นปะทุขึ้นเมย์ซึ่งมีความรู้และกล้าพูด กลายเป็นแกนนำในการต่อต้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเผชิญหน้ากันโดยตรงระหว่างธนินและเมย์เกิดขึ้นหลายครั้ง ที่ไซต์งานก่อสร้าง และที่ทำการมูลนิธิครั้งหนึ่ง ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ขณะที่ชาวบ้านกำลังประท้วงอย่างหนัก ธนินลงพื้นที่เพื่อเจรจาด้วยตัวเอง เขาเห็นเมย์ยืนอยู่แถวหน้า คุณกำลังจะทำลายบ้านของพวกเรา ทำลายชีวิตของพวกเรา เมย์ตะโกนใส่หน้าธนิน เสียงของเธอสั่นเครือด้วยความโกรธ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ ธนินตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แฝงความหนักแน่น แต่บริษัทของเราทำทุกอย่างตามกฎหมาย และเราเสนอค่าชดเชยที่ดีที่สุดแล้ว เงินของคุณซื้อทุกอย่างไม่ได้ เมย์ตะโกนใส่หน้าธนิน เสียงของเธอสั่นเครือด้วยความโกรธ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ ธนินตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงความหนักแน่น แต่บริษัทของเราทำทุกอย่างตามกฎหมาย และเราเสนอค่าชดเชยที่ดีที่สุดแล้ว เมย์สวนกลับ น้ำตาเริ่มคลอหน่วย ธนินมองลึกลงไปดวงตาของเมย์บางที คุณอาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด เขากล่าวอย่างมีความหมายบางอย่าง ก่อนจะหันไปสั่งให้ทีมงานของเขาดูแลเรื่องการเจรจา ต่อความตึงเครียดระหว่างทั้งคู่ เพิ่มสูงขึ้นทุกขณะในใจของธนิน ความสงสัยที่ว่าเมย์อาจจะเป็นเมลาน้องสาวของเขาก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นทุกที เขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งจีผีเสื้อ ที่หางคิ้วเพลงกล่อมเด็กที่เขาบังเอิญได้ยินไม่ทำเบา ขณะทำงานในมูลนิธิวันหนึ่ง มันเป็นเพลงเดียวกับที่แม่เคยร้องให้เมฆลาฟัง ธนินสั่งให้วิชัยเร่งการสืบสวนให้เร็วที่สุด วิชัยใช้เส้นสายและทรัพยากรทั้งหมดที่มี จนในที่สุดก็ค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าตกใจ ประวัติของแม่ ของเมย์ที่ยายอ้างถึงนั้นคลุมเครือและไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการสืบสวนได้ชี้ไปที่บุคคลที่สามคือนายอำนาจ อโสเมธา อดีตหุ้นส่วนธุรกิจคนสำคัญของพ่อธนิน ซึ่งเคยมีความขัดแย้งทางธุรกิจกันอย่างรุนแรง ก่อนที่เมขลาจะหายตัวไปไม่นาน นายอำนาจเป็นคนทะเยอทะยานและอำมหิต เขาอาจมีแรงจูงใจที่จะทำลายครอบครัววัฒนากุลไพศาล ข้อมูลใหม่นี้ทำให้ธนินตกตะลึง หรือว่าการหายตัวไปของเมขลาจะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุหรือการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ธรรมดา แต่เป็นแผนการที่ซับซ้อนและชั่วร้ายกว่านั้น นายอำนาจซึ่งปัจจุบันกลายเป็นนักธุรกิจใหญ่ ผู้มีหน้ามีตาในสังคมและยังคงมีอิทธิพลในแวดวงต่างๆ เริ่มรู้ตัวว่าความลับดำมืดในอดีตของเขากำลังจะถูกขุดคุ้ย เขาไม่มีทางยอมให้ทุกอย่างที่สร้างมาพังทลายลงง่ายๆ เขาเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบเงียบเงียบเชียบ สั่งให้ลูกน้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของธนี โนและเมออย่างใกล้ชิด พร้อมที่จะกำจัดทุกคนที่เป็นภัยต่อเขา เมย์ยังคงสับสนกับความจริงที่ค่อยให้เปิดเผย ธนินสั่งให้วิชัยเร่งการสืบสวนให้เร็วที่สุด วิชัยใช้เส้นสายและทรัพยากรทั้งหมดที่มี จนในที่สุดก็ค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าตกใจ ประวัติของแม่ ของเมย์ที่ยายอ้างถึงนั้น คลุมเครือและไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการสืบสวนได้ชี้ไปที่บุคคลที่สามคือนายอำนาจ เธอพยายามซักถามยาย แต่ยายก็เอาแต่ร้องไห้และพูดจาวน ไม่รู้เรื่องสภาพร่างกายของยายทรุดโทรมลงทุกวันทำให้เมย์ยิ่งรู้สึกกดดันและสับสนมากขึ้น เธอไม่รู้จะเชื่อใครหรืออะไรดี ความเกลียดชังที่เคยมีต่อธนินเริ่มสั่นคลอน แต่ความแค้นที่ถูกปลูกฝังมานานก็ยังไม่จางหายไป ธนินตัดสินใจว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับเมย์อีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะประธานบริษัทกับแกนนำผู้ประท้วง แต่ในฐานะพี่ชายที่อาจจะได้ได้พบน้องสาวที่พลัดพราก เขานัดพบเมย์ที่ร้านกาแฟเล็กแห่งหนึ่ง อ้างว่าต้องการเจรจาเรื่องปัญหาชุมชนเป็นการส่วนตัว ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณเกี่ยวกับอดีต ธนินทร์เริ่มต้นบทสนทนา แววตาของเขามองเมย์อย่างลึกซึ้ง เมย์รู้สึกใจเต้นไม่เป็นสัม เรื่องอะไรคะ ธนินหยิบจี้ผีเสื้อครึ่งซีกของเขาออกมาวางบนโต๊ะ คุณเคยเห็นจี้นี่ไหม เมย์พงะ มือของเธอเผลอกำจี้อีกครึ่งซีกที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อแน่น ฉัน ฉันไม่รู้ เธอตอบเสียงสั่น เพลงกล่อมเด็กที่คุณเคยฮัมเพลงนั้นแม่ของผมเคยร้องให้น้องสาวผมฟัง ธนินพูดต่อ น้องสาวผมชื่อเมคลา เธอมีไฝที่หางคิ้วซ้ายเหมือนคุณ และเธอหายตัวไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน พร้อมกับจี้ผีเสื้ออีกครึ่งซีก เมย์ตัวแข็งทือน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวกำลังถาโถมเข้าใส่เธออย่างจัง ในที่สุด เมย์ก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอเชื่อว่าถูกต้องเพื่อครอบครัวของเธอ เธอรวบรวมข้อมูลที่เธอคิดว่าเป็นหลักฐาน การทุจริตในอดีตของตระกูลวัฒนากุลไพศาลซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือนและใส่ร้าย โดยนายอำนาจผ่านทางยายของเธอ และนำไปปล่อยให้กับนักข่าวสายอาชญากรรมคนหนึ่ง หวังจะทำลายชื่อเสียงของธนินให้ย่อยยับ ข่าวฉาวแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความเสียหายให้กับวัฒนากุลไพศาลกรุ๊ปพอสมควร ธนินรู้ทันทีว่านี่เป็นฝีมือของใคร แต่เขาก็ไม่ได้โกรธเมยเท่าที่ควร เพราะเขารู้ว่าเธอกำลังถูกหลอกใช้ และตกเป็นเครื่องมือของความแค้นที่ผิดฝ้าผิดตัว ขณะเดียวกันนายอำนาจเมื่อเห็นว่าเมยเริ่มเคลื่อนไหว และธนินก็กำลังใกล้ความจริงมากขึ้นทุกที เขาตัดสินใจลงมือขั้นเด็ดขาด เขาสั่งให้ลูกน้องไป จัดการ กับยายของเมย์ที่โรงพยาบาล เพื่อปิดปากพยานคนสำคัญคนสุดท้าย และลักพาตัวเมย์เพื่อใช้เป็นเครื่องต่อรองหรือกำจัดทิ้งหากจำเป็น วิชัยซึ่งคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของนายอำนาจอยู่แล้ว สามารถสกัดกั้นแผนการทำร้ายยายของเมย์ได้ทันท่วงที แต่ลูกน้องของนายอำนาจก็ไหวตัวทัน และเปลี่ยนเป้าหมายมาที่เมย์โดยตรงธนิน ได้รับข่าวจากวิชัย เขารีบตรงไปยังห้องเช่าของเมย์ทันที ที่นั้นเขาพบว่าเมย์กำลังถูกชายฉกรรจ์สองคนลากตัวออกมาธนินโทน และวิชัยเข้าปะทะกับคนร้าย เกิดการต่อสู้กันชุลมุนธนินได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก็สามารถช่วยเมย์ออกมาได้อย่างปลอดภัย ในที่สุด หลักฐานทั้งหมดที่วิชัยรวบรวมมาได้ ก็มัดตัวนายอำนาจจนดิ้นไม่หลุด ทั้งพยานบุคคลเอกสารการโอนเงินและบันทึกการสนทนาที่แอที่แอบบันทึกไว้ตำรวจเจข้าจับกุมนายอำนาจถึงคืนหารูของเขาทันที การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นที่ห้องสอบสวนธนินเมย์และนายอำนาจอยู่พร้อมหน้ากันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ แกทำลายครอบครัวฉัน แกฆ่าพ่อแม่ฉัน นายอำนาจตะโกนใส่ธนินอย่างบ้าคลั่ง เมื่อถูกเปิดโปงความผิดทั้งหมดในอดีต ทั้งการวางแผนลักพาตัวเมขลาเพื่อทำลายกำลังใจของพ่อธนิน การสร้างสถานการณ์ให้ครอบครัวจันทร์สว่าง ซึ่งตอนนั้นเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเล็กๆ และพ่อของเมย์เป็นคนซื่อตรงที่อาจจะรู้เห็นการทุจริตบางอย่างของนายอำนาจ ต้องล่มสลายและตายอย่างปริศนาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและป้ายความผิด และการหลอกใช้ยายของเมย์ให้เลี้ยงดูเมขลา ที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นมาลินี ด้วยความเชื่อผิดๆและความเกลียดชังต่อตระกูลวัฒนากุลไพศาลมาตลอดหลายปี คนที่ทำลายทุกอย่างคือแกต่างหากอำนาจธนินตอบกลับด้วยเสียงกร้าว แกทำลายชีวิตของน้องสาวฉัน แกทำลายครอบครัวของคนบริสุทธิ์ เพียงเพื่อความโลภของตัวเอง ในที่สุด ความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยต่อหน้าเมย์ จี้ผีเสื้อสองซีกถูกนำมาต่อกัน มันเข้ากันได้สนิท พอดีราวกับไม่เคยแยกจากกัน ยืนยันสิ่งที่อยู่ในใจของเธอมาตลอด เธอคือเมขลาวัฒนากุลไพศาลน้องสาวที่หายไปของธนิน น้ำตาแห่งความตกใจ ความสับสน ความเสียใจ และความโล่งใจไหลทะลักออกมาจากดวงตาของเมขลา เธอทรุดตัวลงกับพื้น ธนินรีบเข้าไปประคองน้องสาวไว้ในอ้อมแขนที่รอคอยมานานถึง ยี่สิบห้า ปี ยายของเมขลา ซึ่งอาการทรุดหนัก หลังจากรู้ความจริงทั้งหมดได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ ที่โรงพยาบาลในวันต่อมาก็ สิ้นใจยายได้ขอโทษเมขลาและธนินสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมา เธอมอบกล่องไม้เล็กๆให้เมขลาในนั้น มีจดหมายที่แม่แท้ของเมขลา